สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมโฟกขวัญไทย วันนี้เราได้นำเครื่องรางแห่งจังหวัดกาญจนบุรี ของสำนักวัดหนองบัว เป็นคชสิงห์หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัว พิมพ์คชสิงห์ เนื้อไม้เสาโบสถ์แกะ ที่หาได้ยากยิ่งเชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กับผมโฟกขวัญไทยนะครับ อ่าวันนี้ผมก็ มีสิงห์ ที่หาได้ยาก หาชมได้ยากมากๆเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเป็นสิ่งที่หาชมได้ยากมากๆนะครับของ สำนักหนองบัวนะครับ สำนักหนองบัวหรือวัดศรีอุปลารามนะครับ นะฮะวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นสิงห์ ของหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวนะครับ พระครูโสพล สัมมนาจารย์นะครับนะครับหรือหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวนั่นเอง นะครับผมก็จะขอเกริ่นประวัติหลวงปู่เหรียญคร่าวๆนะครับว่าท่านเป็นใครนะฮะ หลวงปู่เหรียญเนี่ย ท่านเป็นเกจินะครับ ลุ่มน้ำแม่กลองนะครับอยู่ที่จังหวัดหนองบัวนะครับเอ้ยอยู่ที่วัดหนองบัวนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ หลวงปู่เหรียญเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เฒ่ายิ้มนะครับ นะเพื่อนๆพี่ๆก็น่าจะเคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของหลวงปู่ยิ้มและหลวงปู่เหรียญมาบ้างนะครับ หลวงปู่เฒ่ายิ้มก็มีเสือมีสิงห์องค์หลักหลายๆแสน มีปิดตาหลักล้านนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเกจิอันดับต้นๆของเมืองกาญเลยนะครับ หรือของประเทศไทย นะครับนี่วันนี้ผมก็ได้นำมาให้ชมนะครับ นี่ครับ นะครับ อ่าเป็นสิงห์เขาเรียกว่าไม้เสาโบสถ์นะครับ นะฮะเป็นไม้เสาโบสถ์แกะนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับไฟแป๊บหนึ่ง นะครับเป็นสิงห์ไม้เสาโบสถ์แกะนะครับ ครับเขาจะเรียกสิงห์นี้ว่าเป็น คชสิงห์นะครับ อ่าเห็นไหมฮะ นี่นะครับ ลักษณะเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับคือคชสิงห์นะ อันนี้เป็นไม้นะครับเพื่อนๆตัวนี้เป็นไม้นะครับ อ่าเห็นไหม นะครับตัวนี้เป็นไม้นะฮะ นี่ครับลักษณะเขาก็จะประมาณนี้เลย นะครับลักษณะเขาจะประมาณนี้เลยนะครับสร้างน้อยมากๆนะครับ อ่าจำนวนการสร้างเนี่ยโดยประมาณนะ น่าจะหลักสิบนะครับแบบนี้นะ หลักสิบนะครับ นะฮะหลักสิบนะฮะ แกะโดย เขาเรียกว่า อ่ากงนะครับนะเขาเรียกว่ากงสินกงนะครับ กงที่คนจีนเอาไว้เรียกปู่ปู่ตาทวดนะฮะ นี่ครับใต้ฐานจะอุดผงแบบนี้นะ ใต้ฐานจะอุดผงแบบนี้นะครับ ศิลปะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นะครับวิธีการดูเบื้องต้นของผมก็จะดูที่ศิลปะนะครับ ศิลปะครับอย่างที่ผมเคยบอกพี่ๆเพื่อนๆครับนะฮะว่า สิงห์นะครับเครื่องรางประเภทสัตว์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ นะครับศิลปะเนี่ยต้องสำคัญที่สุดนะครับ นะครับ แท้หรือเกนี่จะอยู่ที่ศิลปะนะครับ นะฮะการแกะหัวนะครับ ช่วงหางการวางตำแหน่งหางการเซาะหางและเครื่องมือนะครับ อันดับแรกเนี่ยสิงห์เนี่ยถ้าจับมาถ้าแท้ก็คือต้องแท้เลยนะครับ ไม่ต้อง คือส่วนตัวผมไม่ได้ไม่ได้ส่องหรือดูอะไรเลยนะฮะถ้าส่องก็ แค่ดูตำหนิหรือดูมันไม่มีนะฮะตำหนิ ก็คือดูว่าสมบูรณ์ไหมนะครับแล้วก็เครื่องมือที่แกะเนี่ยใช้อะไรแกะเท่านั้นเองนะครับ นะฮะในส่วนของ ที่จะเราจะได้ดูกันในในในส่วนของที่จะการจะเป็นการลงกล้องนะครับ แต่จุดหลักๆเลยคือศิลปะนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะฮะนี่คือสิงห์หลวงปู่เหรียญนะครับ นะฮะและองค์ประกอบนะครับไม้เนี่ยจะเป็นไม้เสาโบสถ์ก็จะมีความดำนะครับทั่วทั่วตัวไม้อมแดงนะฮะ อมแดงแล้วก็ส่วนมากที่พบเจอนะครับอ่านี่เป็นเทคนิคนะฮะ นะครับ สิงห์หลวงปู่เหรียญนะครับที่พบเจอหรือว่าจะเป็น ประเภทเสาโบสถ์นะครับ เครื่องรางเสาโบสถ์วัดหนองบัวเนี่ย นี่นะครับจะมีทายางไม้นะครับยางไม้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ออกแดงๆนะครับเห็นไหม ยางไม้เนี่ยจะออกแดงๆนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าทายางไม้นะครับ อ่านี่ครับ พี่ๆเห็นเพื่อนๆเห็นไหมตรงหลังเนี่ย จะมีร่องรอยของยางไม้ที่กอง กันเอาไว้นะครับนี่นะฮะนะครับในส่วนที่ ลึกหนาบางตรงไหนเป็นแอ่งเขาก็จะกองเอาไว้นะครับตามธรรมชาตินะครับ เห็นไหมฮะในส่วนนี้ก็จะกองไว้ นะครับแต่ว่าหลักๆนี้แยกกันที่ศิลปะนะครับนะพี่ๆเพื่อนๆครับนะเห็นไหมมีตามีหูมีปากมีลิ้นนะครับ นะครับเอกลักษณ์การแกะ ส่วนผงเนี่ยที่อุดเนี่ยนะฮะ ผงที่อุดเนี่ยจะเป็นผง สีขาวนะครับ ผงขาวอมเหลืองนะครับผงนะ นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยที่มันเป็นสีแดงเนี่ยส่วนมากนะ พวก ไม้แก่หนองบัวเนี่ยนะครับ จะเห็นเป็นแบบนี้เพราะว่ามันผสมกับยางไม้นะครับ มันผสมกับยางไม้สีแดงที่ทาลงไปนะครับเวลามันไปอยู่ในผงที่มันเป็นสี ที่มันเป็นสีขาวเนี่ยมันก็เลยจะผสมกันก็เลยจะกลายเป็นสีแดงนะครับเนี่ยนะ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นสีแดงเห็นไหมครับ อ่านี่ครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ นะครับน่ารัก นะครับสนนราคาเล่นหากันก็หลักหมื่นนะครับ นะครับสนนราคาเล่นหากันก็หลักหมื่นนะครับ ถ้าเป็นเนื้องาก็หลายๆหมื่นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาเทียบสินให้ดู นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับในส่วนของตัวอื่นๆนะครับในส่วนของตัวอื่นๆ นี่นะครับในส่วนของตัวอื่นก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับเห็นไหม นี่นะครับ อ่านี่ครับอ่านี่ขออนุญาตขอรูปพี่พีทด้วยนะครับขออนุญาตพี่พีทด้วยนะฮะนี่ครับ นะครับอย่างที่ผมบอกมันก็จะมีความใกล้เคียงกันเห็นไหม นะครับนะครับแกะทรงตัวการวางตัวนะครับ ก็จะมีความใกล้เคียงการความคล้ายคลึงกันนะครับ ในเชิงช่างนั้นๆนะครับนี่เห็นไหม นะครับนี่ผมจะเปิดให้ดูนะครับอันนี้เป็นงานะครับ งาก็จะมี มูลค่าที่สูงกว่านะครับตามวัสดุของพระเครื่องหรือเครื่องรางนั้นๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ นะครับเทียบสินให้ดู ของพี่ๆก็จะมีทายางไม้นะครับเหมือนกันนะครับ ศิลปะก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ผมก็ นำของหายากอีกหนึ่งชิ้นมาให้พี่ๆเพื่อนๆ ที่ติดตามผมได้รับชมกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากครับตัวนี้ก็ได้แบ่งปันพี่ชายที่เคารพรักไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปวิดีโอจนจบครับ